ครั้งแต่ว่า พี่หนุ่มไม่ได้รับรู้ความรู้สึกแล้วก็ยังไม่ได้แบบจดจำแล้ว
ตอนนี้ก็
เขาอยากจะฟังจริงๆอะค่ะ
เที่ยงคืน40แล้วนะจ๊ะ โกกิคุงยังไม่นอนเลย เพิ่นเพิ่งจะตื่นวังเที่ยงคืนหั่นเนาะ <laughs> ก็จักสินอนตอนใดล่ะ แต่ละมื้อ แม่ลูกอ่อนนั่งเฝ้าลูก ปล่อยให้เพิ่นเล่นไปจั่งซี้ล่ะจ้า อ่ะมาคุยกับเพื่อนมาคุยกับเพื่อนเนี่ย อ่ะคุยกับเพื่อนนะ ไม่มีเพื่อนก็คุยกับเพื่อนเนี่ย อันนี้คือเพื่อนหนูใช่ไหม โอ้โหคุยกันรู้เรื่องไหม นี่แหละเพื่อนมายอมนอนกับคุยกับเพื่อนนั่นแหละ โอ้ย ห่าวปานนี้สินอนยามใดล่ะบัดนี้
ถ้ำจริง ๆ เลยอะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผม ถี่ถ้วนทำให้การใช้งานช่วงกลางวันแดดจัดเนี่ยนะครับก็มองเห็นชัดเจน หรือจะช่วงกลางคืนที่มืดหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยนะครับก็จะเรืองแสง
อ่ะลองจับเองสิ จับเป็นไหมลูก อ่ะหัดจับ โอ้ยเก่งจังเลย จับได้แล้ว จับเข้าปากเลย เก่งจังเลย ครั้งแรกที่โกกิคุงจับได้ค่ะ ปกติเพื่อนสิจับของไม่ค่อยเป็นเนาะ เด็กน้อยก็เพิ่งจะหัด เมื่อนี้ก็ได้5 เดือนเต็มๆพอดี มันดึกแล้วทำไมไม่นอนหือ อืม <laughs> หมาหน่อยเอ้ย